โอ้ my god เบรกพังเพื่อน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 ๆครับเบรกพังครับผม โอ้ my god อะไรกันเนี่ย โอ้ what the fuck อะ what the fuck ทุกคนเบรกพัง มาพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมยัง
พร้อม
สวัสดีครับทุกคน ผมนัทนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel King Size นะครับ <laughs> วันนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปปราจีนบุรีครับ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วมะ
ตอนนี้เขาเขียนว่าถนนสุวินทวงศ์
โอเค ตอนนี้อยู่สุวินทวงศ์เราวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปอ่าปราจีนบุรีเราจะไปเขาใหญ่กันฝั่งปราจีนนะครับ แล้วก็เราจองที่พัก <laughs> เราจองที่พักไว้เรียบร้อยแล้วก็คือที่ไหนนะ
ผึ้งหลวงแคมป์กราว
พึ่งผึ้งหลวงแคมป์กราวด์นะครับ ก็
อำเภอนาดี
อ่าโอเค ก็วันนี้เราเพิ่งออกเดินทาง เราไม่เพิ่งนี่นี่เราออกตั้งแต่หกโมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงนะครับ ตอนนี้เก้าโมงจะสิบโมงแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่า
เราไปวนหาซื้อแก๊สกระป๋อง
เราไปวนหาของ โอเคงั้นเดี๋ยว วันนี้นะเราไม่ได้ไปแค่บ้านเดียวนะ เรามีบ้านอ่าพี่ก๊อฟงั้นเดี๋ยวเราลองโทรหาเขาดูไหมว่าเขาถึงไหนแล้วเพราะเรานัดกันแบบงงๆนะครับ ว่าเดี๋ยวถึงวันแล้วจะโทรหากันก็คือว่า แต่ว่าเนี่ยถึงวันแล้วเมื่อวานก็ไม่ได้โทรนะมาแฟนโทรหาพี่ก๊อฟหน่อย ครับพี่ ยังพี่มาโทร <laughs> ตอนเนี้ยผมไปวนซื้อแก๊สกระป๋องมาพี่ แม่งเพิ่งเพิ่งออก อ๋อ <laughs> ตอนนี้พี่ถึงไหนแล้วครับ อ๋อฉะเชิงเทราแล้วพี่เพิ่งฉะเหมือนกันผมเห็นป้ายอันแรกเนี่ยฉะเชิงเทรา <laughs> โอเคครับอ๋อรีบไม่ได้พี่ ผมรีบไม่ได้อยู่แล้วพี่ รถผมวิ่งถึงร้อยแม่งดัง <laughs> โอ้อ๋อมีด่านนะพี่
โอเคโอเค
โอเคครับพี่ งั้นเดี๋ยวเจอกันที่รีสอร์ทเลยเนาะ โอเคครับพี่ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว เราพักบ้านพึ่งป่า โอ้ย ช้าง นู่นที่พักเราอยู่นู่น ใกล้สระว่ายน้ำน่าเล่นมาก เราลองไปดูห้องกันก่อนดีกว่าว่าห้องเป็นยังไงนะตรงไหน อุ้ย อุ้ยตลอดเลย คนเนี้ย อุ้ยมีชิงช้าด้วย อุ้ยชิงช้าน่าเล่นมากอ่ะ
ว้า ว อันนี้ยิงยิงปืนปลอม
ดูดิ อืม ชิงช้าน่าเล่นมาก แกว่งแรงได้ไหมเนี่ย เราอยู่ห้องไหนเนี่ยกุญแจยังไม่ได้เอาเลย ว้าว โอ้ นั่งยากอยู่เนอะ แกว่งยากอยู่นะ
คุณไม่ดังจากข้างหลังล่ะ
โอเคอ่ะอ่ะอ่ะ
ฮะอะไรลูก ไหนแมว อุ้ยเห็นแล้วเหรอ ไหนแมว ป๊าป๊าพอแล้ว
เหมือนจะหล่นนะจริงๆ
ไม่แกว่งแล้วอยู่คนเดียวได้แต่อยู่กับลูกไม่ได้
เอออยู่กับลูกไม่ได้ก็บอกแล้วมันต้องจับสองมือ
อันนี้คินอยากเล่นอันนี้เหรอครับ ไปเข้าห้องพักกันดีกว่า
ไปไปดูห้องพักกันดีกว่า
อ่ะหยุดให้ด้วย
ที่นี่มีกิจกรรมให้เล่นนะครับเออเรามาพักมันจะมีพร้อมกิจกรรมเลย
ขึ้นไงอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูรีวิวบ้านกันดีกว่า
อ๋อขึ้นตรงนั้นเหรอ
โอ้โห ทางขึ้นไม่ง่ายนะ มาเรามาดูกัน ตอนนี้เรา พักห้องที่พึ่งป่ายี่สิบเจ็ดนะครับ บ้านพึ่งป่าโอ้โห
คินขึ้นเองไม่ได้นะเนี่ย
นี่ห้องเป็นอย่างนี้นะ เปิดแอร์ก่อนเลย เพราะว่าค่อนข้าง ค่อนข้างร้อนนะครับผม <laughs> ในความฝันคืออยากจะให้มันหนาวนะ อ่านี่เป็นวิวข้างนอกนะ นี่เป็นด้านนอก เปิดหน้าต่างออกไปก็เป็นอย่างนี้เลย เฮ้ย hello my friend ทุกคนนี่คือระเบียงด้านนอกนะที่เห็นมีเศษกระดาษนี่คินมายีนฉีกเล่นนะครับผม <laughs> นี่ระเบียง ก็จะต่อจากกระจกฝั่งนู้นนะ เราไปดูห้องน้ำกันดีกว่าเออลืมดูห้องน้ำเลยทุกคน ไปดูห้องน้ำดีกว่าลืมเลย โอ้ห้องเละแล้วครับ นี่ มีทีวีก็ปกติทั่วไปครับมีตู้เย็น นี่จะเป็นห้องน้ำนะครับก็ไม่ใหญ่มากนะ นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่น โอเค นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราโทรหาพี่ก๊อฟกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้พี่ก๊อฟอยู่ไหนนะครับแล้วทำอะไร
โอ้ยอันนี้น่าเล่น
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมอวอร์ดมาก
สวัสดีครับ พี่ก๊อฟสวัสดีครับ
เล่นเปล่า
เล่นเล่นพี่เล่น
ไป
ผมหนักตอนนี้ร้อยยี่สิบครับ
อ้าวอดเล่นจ้า
ไอ้เหี้ยเล่นร้อยยี่สิบ
ผ่านก็ไม่ให้เล่น
ทุกคนผมอดเล่นอ่ะเพราะว่าผมหนักเกินมีอย่างอื่นไหมพี่
มียิงธนูปีนผาแล้วก็เพนบอล
ปีนผาไม่น่ารอดอ่ะพี่จับสองมือสองมือจับไว้
ครับ
โอ้โหตอนนี้คือคือ
จับไว้นะจับไว้นะ
อ้วน
จับไว้นะลูกจับไว้นะ จับไว้เลยเอออยู่งั้นแหละ
เออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อ้วนอุ้ยเฮ้ย
โอ้โห เกือบแล้วเกือบล่วงแล้วไงเรา
ไหนดูหน้าเขาดิ กลัวไหมโอ้ยนี่คือหน้าคนกลัวเหรอ
สนุกใช่ไหมล่ะ
เกลียดแล้วนะ
เอาอีกไหมไหนดูจับใหม่ไหม โหนไว้นะ
เฮ้ย มือเดียวมันก็เหนียวนะเนี่ย ขำขำ
แข็งแรงแข็งแรง
แพมเพิร์สหลุด ไม่ไหวแล้วป๊าป๊า
โอเคโอเคพอเป็นไงสนุกไหม
เป็นทรมานเด็ก ไม่ต้องมาหาแม่เลย
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาขี่ atv กันดีกว่าคือตอนนี้ที่สำคัญคือผมลืมอุปกรณ์ GoPro มาก็ตอนนี้ก็พร้อมมากแล้ว พร้อมขี่ยังคิน พร้อมเนาะ คินอยากซินสีอะไรครับ
สีแดงแล้วกัน สีแดงมันแดงแรงดีเดี๋ยวสี
สีแดงเหรอ จัดไป โอเคเพื่อนๆเราพร้อมจะลุยแล้ว โซ่มันรูดป่ะน้องคันนี้ โซ่มันดูรูดๆอะครับ โซ่มันรูดป่ะ แฟนรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวอย่าเพิ่งแซง ทิ้งโค้งเลยพี่ทิ้งโค้งทิ้งโค้ง อะไรนะพี่
มันแว่นในป่าใช่ปะ
<laughs> ไปได้ไปทางไหนก็ได้ เอา ไอ้เฮีย
ได้เปล่า
เบรกพัง
ป๊าป๊าต้องทำโหดซะด้วย
เบรกพัง
เบรกเหรอ
อืม โอ้ my god เบรกพังเพื่อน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 ๆครับเบรกพังครับผม โอ้ my god อะไรกันเนี่ย โอ้ what the fuck อะ what the fuck ทุกคนเบรกพัง เป็นไง สนุกไหมเคน สนุกไหมครับ โอ้ระวังลูกบิดเนอะไปไปก่อนเลย
บ๊ายบายป๊าป๊ายัง
บ๊ายบาย
แม่อยู่ด้วยเหรอ อันตรายนะ
โอ้
อันตราย
ก็ เดี๋ยวรอ คนที่ตามท้ายมานะครับตอนนี้รถเกิดปัญหาแล้ว รถผมมีปัญหาแล้วพี่ เบรกไม่ได้ เบรกพัง
แล้วคนที่ตามมาอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวมาล้างท้ายมันเบรกไม่ได้พี่พังมั้ง จริงพี่เพิ่งเป็น
นี่ยังเบรกได้อยู่
ดีไม่เป็นตอนผมแบบมาแรงอ่ะวัดแล้วทิ้งโค้งมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเขาพี่แป๊บเดียว โอเคเดี๋ยวรอเขามามาดูว่าเขาจะแก้ไขปัญหาให้เรายังไง อ่ะพี่ขี่ไปเลยพี่ขี่ไปเลย รถผมพังพี่รถผมพัง เขาขี่ช้ามากพี่ ใช่พี่หายไปเลยอ่ะพี่สาวพี่ไม่อยู่แล้วไม่รู้ไปไหน
กูรอมันตั้งนานแล้วไม่เจอ
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวเขาก็คงมามั้งหรือว่าเขาขอกลับก่อน
ไม่รู้
ถ้าเขาขอกลับก่อนเนี่ยผมเรียกว่าผมซวยเลย <laughs> ผมอยู่ตรงนี้ รอคุณด้วย
คือมันรอมานานมากแล้วมันหายไปไหนวะ
นั่นดิพี่งั้นพี่ไปก่อนก็ได้พี่ เดี๋ยวเขาคงมาถ้าไม่มานี่มาหาผมด้วยนะพี่บอกเขาด้วยว่าผมอยู่ตรงนี้รถเสียอยู่ ใช่ จัดไปพี่ โอเคตอนนี้เราก็เปลี่ยนรถแล้วเพราะว่า อันนั้นเบรกไม่ได้ โอเค รอไม่นานครับแป๊บเดียวค่อนข้างลำบากครับผมลืมเอาชุดอุปกรณ์ GoPro มานะครับเพื่อนๆ คือพวกที่แบบเอาไว้ติดกล้องติดอะไรอย่างเงี้ยครับผมลืมครับผม ก็มัดมัดเอาครับเอาตามแบบที่มันได้ครับผม โอเคครับทุกคนมันติดไม่ได้แล้วครับผมลืมอุปกรณ์ล็อกกล้อง GoPro มานะโอเคงั้นเดี๋ยวผมก็คงจะต้องขี่แค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมขี่ตามเพื่อนๆไม่ทันโอเคเดี๋ยวไว้เจอกัน
อาคินอยากกินสายไหมไหมนะบนหัวป๊าป๊าน่ะ
เนี่ยสายไหมอ่ะหยิบกินเลย
รอยแดดแรงมากเลย
อู้แรง
เดินถอยหลังดีกว่า
ทางไหนว่าไปทางนี้ดีกว่า
เดินถอยหลังเหรอ
เดินนี่ดีกว่าพี่ก๊อฟเขาไปดูเขาไปทำอะไร ไปดูก่อน
เดินทางนี้ดิอ๋อทางนี้นะ
ถึงขึ้นเลย
นี่ถ้าเทียบแล้วนี่คือบินชั้น first class เลยเนี่ย
ใช่ เนี่ย
business class
ไปนู่นเลย
โอ้สบายไหม
ไป ไปเลย
ด้านหลังนั่นน่ะ อ๋อนั่นก็แดดมาแล้วนี่หว่า
เกาะอยู่ด้วยเหรอวะ
ทำไมพี่
ลูกยังเกาะไม่อยู่เลย
อยู่พี่
นี่ถ้าสองขวบลูกนี่บินไปแล้วเนี่ย
ไปไปเลย
เออ
นี่อย่างเหนียว
เออ
วู้ฮู้ยังไง
มันมันมัน
ว้าวไหม
เออ
ไหนว่าว้าวยัง
แรงหน่อยบอกป๊าป๊าสิ
แรงหน่อยเดี๋ยวลอยนะจับแน่นๆนะคินจับแน่นๆนะป๋าจะบินแล้วนะนอนไปนอนไปนอนนอนจับแน่นๆแล้วนอนไปถอยไปอีกไปถอยไปอีกว้าวยัง ไปโอเค
นี่ขี่หลังป๊าป๊าเลยป๊าป๊าพาขี่
หนึ่งสองสาม
โอเค ตอนนี้เราจะไปทำอะไรต่อคะคุณไอฝน
นอน
เฮ้ยเหนื่อย
เราต้องนอนแล้วมั้ง สวรรค์ของผมนึกว่าจะหนาวนะที่เนี่ย ร้อนโอเคครับทุกคนตอนนี้มีกิจกรรมหลายอย่างนะแต่ว่าผม อันนั้นก็เล่นไม่ได้นะแรกน้ำหนักเกิน ปีนเขาผมไม่ไหวแน่นอน <laughs> ไม่แรง เราก็มีเหลือให้เลือกก็คือยิงธนูใช่ไหมพี่
ครับผม
โอเควันนี้เราจะมายิงธนูกันเดี๋ยวผมหลับตายิงให้ดูไหม
เปล่ายังไม่ได้ยิง
เอา
เรียกผมว่าโรบินฮูด
เอ้ย
โอ้
เกือบเกือบ
ยโดนจริงๆด้วย
ไม่โดนเป้า
โดนข้างหลัง
วันนั้นก็ไปยิงมาทีหนึ่งแล้วนะที่อะไรนะ
กาญจนบุรี
เออกันไม่ใช่การทุย
ราชบุรี
ราชบุรี
เอาเพลงประกอบไหม
เอาเพลงแบบอลังการเลยแทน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 
โอ้คุณแม่นว่ะ
ไอ้นั่นไม่ใช่เป่า
ลูกไม่ดีลูกไม่ดี
คุณแม่งแม่นว่ะดูดิทุกคน
เล็งได้อยู่ครับเล็งได้อยู่กระสุนเกาะกลุ่มดีครับ
นี่ยิงเหมือนเดิม
กระสุนเกาะกลุ่มดี
ไปอยู่กลุ่มเดียวไปอยู่
พี่เขา พี่พี่เขาพูดให้กำลังใจไปงั้นแหละ
ลองเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้โนนโนเห็นไหมแม่งไปอยู่รูหลุมเดียวกันหมดนี่ถ้าย้ายเป้านี้โดนทุกดอกเลยเนี่ยบอกให้
คุณขยับสิปะโถเอ้ยคุณก็เดินขยับมาสิ
อ่ะเดี๋ยวผมยิงเหมือนเดิมทางนี้อ่ะ
เออให้มันเอียงยืนให้มันเอียงเข้าไว้
เดี๋ยวดูนะ
มันจะได้แม่นหน่อย
นั่นไง โอ้โหยิงแต่ตาผมเอียงจริงๆพี่ผมบอกเลย
เล็งได้แล้วปล่อยครับ
ว่าหลุดผ้าหลุดไปนั่งไม่โดนเลย
ไม่เอาแล้ว
โอ้เหล็กแม่งเล็กนิดเดียวยิงโดนด้วยว่ะ แฟนมายิงมาแฟนมายิง
ก็ถือ ถือว่าแม่นเฮ้ยหนูไม่เคยลอง
แฟนมายิงลองลองลอง
ยังไงนะ
เที่ยวฉลาดเหล็กนิดเดียวเสือกไม่ยังไง
แล้วปล่อยไงอะ
ปล่อยมือจากเชือกอะ
อย่าปล่อย
ไอ
อย่าปล่อยด้ามธนูนะครับ
้ โอ้มองไม่เห็นเลย
เอาแล้วบังทำไมล่ะ
ไปนู่นเลย
เฮ้ยคุณคุณถือว่าคุณ
เก่งแม่รอดรูอีกแล้วอ่ะ
คุณถือว่าคุณได้อยู่คุณนะ
เออ
เออ เราเหลือบาทอีกใบหนึ่ง
ทำไรอะ
ก็เล่นอะไรแล้วแต่เลย ไป
เอาอะไร
จริงๆแล้วอ่ะ ผมมันก็ไม่ได้อ้วนเกินไปหรอกแค่เขาทำมารับน้ำหนักน้อยเกินไปเท่านั้นเอง
นั่นน่ะสิมันไม่มีไซส์คนไง
อืม
แย่มาก
โอเคครับทุกคนถ้ามาที่นี่ก็ มาพักที่เนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรกินนะ คือข้างหน้านี่มีนี่เลย
มีต้นมะพร้าว
เป็นร้านแบบเนี้ย เป็นร้านขายของชำแล้วก็มีนี่มีส้มตำข้าวเหนียวนะครับ ถ้าไม่อยากกินแบบว่าข้างในนะครับ ก็แล้วแต่ชอบครับ ผมอยากกินข้าวเหนียวส้มตำไงผมเลยมาหาซื้อข้างนอก ตอนนี้ตกเย็นแล้วก็ยังไม่เย็นนะครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนเลยล่ะ นี่มาซื้อไก่ย่างอยู่ มาดูไก่ย่างกันดีกว่า ไก่ย่าง มาสั่งอะไรไป ตูดไก่
ตูดไก่กับโครงไก่
อืมแล้วก็ส้มตำเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราก็เข้าไปกินข้าวกันในที่พักนะพี่ตอนนี้ประเด็นคือเราเจออะไรกันอยู่ครับ คือเรานั่งแท็กโครงไก่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ที่นี่เขาไม่ที่นี่เขาไม่กินเนื้อ
พอปัญหา ปัญหาคือแถวเนี้ยขายไก่ย่างนะแต่ว่าไม่ขายเนื้อไก่ย่างนะขายเป็นโครงไก่ย่าง
ไม่ขายเมื่อกี้ร้านนี้ขายโครงไก่ย่างกับหนังไก่เว้ย แล้วก็ตูดไก่
อืม เออขายอยู่แค่นั้นเหรอพี่
นี่ไงตูดไก่
แปลว่าเนื้อเขาส่งออกอย่างเดียวพี่ ไม่กิน
อ่าส่งออก
เนื้อทำขายก็ไม่ได้ทำ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวส้มตำ
เขาส่ง
อ่าโอเคเรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรกินบ้างนะ
ดึงออกอันเนี้ยเกี่ยวส้มตำ
เรื่องนี้เรื่องนี้เป็นการเมืองได้ไหมเนี่ย คือคือแบบว่า
อืม
คือไม่มีไม่มีเนื้อขายคือไม่ถ้าไม่ จังหวัดนี้ไม่หนับหนุนรัฐบาลเมื่อวะไม่ส่งเนื้อ
โอเค
เฮ้ยหรือว่าส่วนกลางโกงกินวะแม่งแบบ
โอ้โหเอาเดี๋ยวผมผมตัดก่อนนะพี่นะ เมื่อกี้ผมลืมเอากล้องไปนะผมเอาไปเตะบอลอะไรเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้า เมื่อคืนหลับไม่รู้เรื่องเลยนะ ตื่นเช้ามาอากาศดีมาก
อ่าฮะ
อืมนอนไปตั้งแต่ทุ่มกว่าเนาะ อาคินหิวยังครับ ดูดิคินยังไม่อาบน้ำเลยอ่ะ
สดชื่นไหม พ่อก็แหละสองคนเนี่ยหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เรื่อง
<laughs> ไปกินข้าวกันดีกว่าไหมลูก ไปไหม ไม่ไปด้วยนะงั้นเราไปกันงั้นหนูอยู่นี่นะ ไป <laughs> ไปแล้วเหรอไปแล้วใช่ไหม โอเคแท็ก เอ้ยไปกินข้าวไปกินข้าวกันนี่โต๊ะประจำตำแหน่งกับคิน
ถือให้อ่ะ
<laughs> ถือได้ถือได้ นี่ ไปไหนไปด้วยกันโต๊ะนี้ คินเร็ว เห็นไหมครับ เยี่ยมคิน เยี่ยมทุกคนตอนนี้ก็เป็นอาหารเช้าของที่นี่ทุกอย่างแล้วนะครับ
ผมแถมให้ถุง
นี่ครับนี่
หกถุงดีกว่าร้อยห้าสิบ
แล้วก็มีเบรกฟาสต์แล้วก็มีข้าวกับไข่เจียว
ก็ตกแล้วประมาณยี่สิบกว่าบาท
กะเพราใช่ไหมคิน ใช่โอเคแล้วก็นี่ก็เป็นน้ำซุปหมู
ถึงลาซาด้าขายลงถุงละห้าสิบ
นี่ ร้อนๆเลยทุกคนดูนี่
ถึงสามสิบไม่ได้
น้ำซุปหมูเด้ง
ฟิชเชอร์
อืม
จำได้
อืม
Good morning teacher ชัดเลย
อร่อย เรากำลังเก็บของกลับบ้านกันแล้วครับ นั่นพี่ก๊อฟ ดูผมเลย เนี่ยพลุงพลังเลย อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่ ที่ไหนนะ
น้ำตกสมมอย
สมพี่ไปสมปอยใช่ไหม
เอ๊ะสมสมอะไรนะ
สมสมปอยสมปอยพี่พี่พี่ดูยังพี่
อ๋อนึกว่าสมมอย ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
เขาแนะนำว่ามันเป็นน้ำตกแถวนี้
อ๋อนี่แหละผมนี่แหละพี่ <laughs> ใช่ผม
ใช่ไหม
น้ำตกสมอย
น้ำตกสมอยเป็นพี่ของสมมอยอีกทีหนึ่ง
โอเคก็
ยินโหยินแม่งไม่ดีเลยนะขโมย เอาไปเช็คอินเลยเอ้ยไปเช็คเอา
โอเคเดี๋ยวเราก็จะเช็คเอาท์กันแล้วนะพี่แล้วเดี๋ยว
เออเดี๋ยวออกแล้วก็ไปเลยเช็คเอาท์ตรงนั้นแล้วไปเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่พี่กลับไปเที่ยวทางกรุงเทพต่อไหมพี่
ไม่อะไปขโมยกูเข้าบ้าน
เข้าบ้าน
อ๋อโอเค
แล้วไปไหนต่อนะไปไหนนะ
งั้น ผมไปอ่าว่าจะไปขึ้นไปทางวังน้ำเขียวพี่ไป กางเต็นท์ที่ผาเก็บตะวันนะครับ
ตกลงไปหาเย็นวันเลยเหรอ
อ่าแม่อยากไปแล้วล่ะกลางทับลานแล้วมันไม่มีวิวให้ดู
มันโล่งๆใช่ไหม
จัดไป
ใช่พี่ก็ควรจะ
นอนที่สบายใจ
จัดไปพี่
มันดีได้ยิงไว้
เออหน่อยลูกมันจะได้พาเราเที่ยวก็ต้องระวังนะเว้ยบางทีแม่งเที่ยวเบื่อว่าพ่อพาแล้วทีหลังแม่งไม่ไปเลย
<laughs> ผมว่ายากพี่เที่ยวมันเสพติดนะ
เออคนเที่ยวมันจะเที่ยว
ใช่ถ้าถ้า ใช่ครับ โอเคเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อที่เอ่อวังน้ำเขียวที่ผาเก็บตะวันนะครับ ไว้เดี๋ยวไว้เจอคลิปต่อไปคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ ที่นี่ตอนนี้เริ่มร้อนขึ้นแล้วนะจากเมื่อเช้าอากาศดีนะครับเย็นสบายเลยแต่ว่าที่นี่ไม่ต้องห่วงครับมานอนนี่มีแอร์ เย็นสบายแน่นอนไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บาย